สวัสดีครับกัลยาณมิตรและเพื่อนๆทุกท่าน ลุงกับป้าได้ไปทำบุญตักบาตรในโอกาสวันแม่แห่งชาติที่วัดป่าสูงเนินครับ ได้ฟังธรรมจากท่านพระมหาอภินันท์เมธีวังโสผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าสูงเนินครับนำคลิป
อืม
การแสดงธรรมของท่านมาฝากเพื่อนๆทุกท่านครับ
ทารก จะไม่ว่าหญิงหรือชายก็ตามไม่ได้ถามหาเพศแต่แม่ก็เกิดความรักความปิติยินดีกับลูก กว่าจะเคลื่อนคลอดออกมาได้แม่ต้องทนทุกข์ทรมาน อยู่ตั้งเก้าเดือน พอตอนออกตอนออกนะทรมานไม่โยม หมอบอกไม่ล้า ร้อนบอกไม่ร้อน นี่เหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวง เป็นความรักที่บริสุทธิ์ความรักของพ่อของแม่ เป็นความรักที่ห่วงตลอดเวลา นี่เป็นความรักที่ไม่ลวงห่วงไม่เลิก หมายความว่าแม้จะโตสักปานใดพ่อแม่ยังเป็นประตู ยังเป็นหน้าต่างให้ลูกอยู่เสมอ ห่วงอยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงว่าจะเติบโตทำการทำงานแล้วก็ตาม ไม่เห็นกลับมาบ้านพ่อแม่ย่อมเป็นห่วง นี่ห่วงไม่เลิก เบิกไม่คิด ถามว่าตั้งแต่เราจากเล็กจนโตทุกวันนี้เราใช้เงินพ่อแม่หมดไปกี่ร้อยล้านแล้วโยม เบิกไม่มีคิด ถอนได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็น เอ ที เอ็ม ส่วนตัว ส่งอะไรเอาปริญญามันก็ได้เอาปริญญาบุตรมาฝาก ให้ไปเอาปริญญาบัตรมันก็เอาปริญญาบุตรมาฝาก นี่คือเบิกไม่คิดผิดไม่แค้น เห็นไหมล่ะโยมลูกที่ดีที่ชั่วก็ตามขนาดไหนพ่อแม่ไม่แค้นลูกความทุกข์ของแม่มีอยู่สามประการแค่นั้นหนึ่งทุกข์เพราะไม่มีลูกสองทุกข์เพราะลูกชั่วสามทุกข์เพราะลูกตาย แค่นั้นเลย ได้บอกว่า นั่นก็หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่ปกป้องคุ้มภัยลูกตั้งแต่เล็กจนโต สามารถตายแทนลูกได้ ไม่เคยห่วงตัวเองเลยแต่ห่วงลูกเป็นความปลอดภัยของลูกมาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง นี่โยม เหนื่อยอุ้มไม่หนัก เหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก เบิกไม่คิดผิดไม่แค้นตายถ้าแม่ตายก็เลี้ยงวิญญาณนะ แม่ใครไม่อยู่แล้วโยมไปสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์เทวาแล้วก็วันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านนี่เขาเรียกว่าเลี้ยงวิญญาณ ใครอยู่วันนี้ก็ซื้อพวงมาลัยสักพวงหนึ่งไปกราบท่าน ซื้อไม่ได้นี่พวงมาลัยพวงเดียวเลย แบบซื้อเลี้ยงหมดหลายกว่าพวงมาลัยก็ซื้อได้ ไปกราบพ่อกราบแม่เอาน้ำสักการะมังไปล้างตีนตีนสองตีนนี่แหละที่เลี้ยงดูปูเสือเรามามือสองมือนี่แหละที่เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กจนโตให้เราได้มีอยู่มีกินมีการมีงานจนถึงป่านนี้ นี่ คือคุณธรรมของผู้เป็นแม่ผู้เป็นมารดา อีกวันนี้เป็นวันแม่สิบสองสิงหาโยม ทั้งในวันธรรมสวนะและวัน ในวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระพันปีหลวง ขอทุกท่านจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ กล่าวได้คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติแม้นว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่พวกเราสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญ